Intermittent fasting นะครับ หรือเรียกย่อๆว่า IF นั้น มันก็คือการที่เราหยุดกินอาหารเป็นช่วงเวลา ซึ่งมีสูตรมากมายหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิน 12 หยุด 12 กิน 16 ไม่ใช่กิน 16 หยุด 16 กิน 8 หยุด 18 กิน
อะฮะ
6
ครับ
หยุด 23 กิน 1 อย่างในเคสนี้นะครับ ก็คือหยุด 23 กิน 1 นั่นก็คือการ
โทษนะครับพี่หมอขอแทรกนิดนึงไอ้ตัวเลขที่เขียนว่า
ครับ
23/1 เนี่ยอันไหนมันคือ อันไหนคือกินอันไหนคือหยุดครับเผื่อบางทีบางคนไม่รู้นะว่าเอ๊ะมันคืออะไร 23/1
มีช่วงเวลากินทั้งวันเนี่ย 1 ชั่วโมง อีก 23 ชั่วโมงจะต้องหยุดกิน
อะฮะ อ๋อก็คือตัวเลขแรกเนี่ยคือช่วงเวลาที่หยุดกิน
ใช่ครับ ช่วงเวลาตัวเลขแรกส่วนใหญ่จะพูดกันก็คือ 18 16 8 18 6 23 1 นะครับ ตัวแรกก็คือหยุดกิน
อืม
ตัวที่2ก็คือเป็นเวลากิน
อืมโอเค
นั่นก็คือความหมายของการหยุดกินนะครับ
ต่อเลยครับ
ก็คือมีช่วงเวลากินช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็หยุดกินช่วงเวลาหนึ่ง
ครับผม
ถามว่าที่มาที่ไป เอ๊ะ ทำไมถึงคิดกันขนาดนี้ ก็จริงๆ เนื่องจากว่า โลกปัจจุบันนี้สังคมเรา สังคมไทยทุกวันนี้เนี่ย พบคนที่มีภาวะน้ำหนักเกิน และก็โรคอ้วนมากขึ้น
ครับผม
การทำ IF ก็เลยเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยลดน้ำหนัก ก็เลยบูมมากนะครับ จริงๆนอกจาก
อืม
ช่วยลดน้ำหนักแล้ว ยังเหมาะกับคนที่ต้องการ ควบคุมระดับน้ำตาลในคนไข้เบาหวาน
อือฮึ
คนที่ต้องการแก่ช้าๆนะครับ
ครับ
ซึ่งวิธีการทำ IF เป็นวิธีหนึ่ง แต่จะต้องทำให้ถูกวิธี แล้วก็เหมาะสมกับตัวเอง เรื่องนี้ที่มาที่ไปเนี่ย
อืม